โรงเรียนบ้านแม่คะ ตั้งอยู่เลขที่ 32 หมู่ 1 ตำบลแม่คะ อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ มีหมู่บ้านในเขตบริการจำนวน 6 หมู่บ้าน นักเรียนทั้งหมด 336 คน ครู 16 คน บุคลากรทางการศึกษา 7 คน บริหารงานโดย นางสาวศิลาลักษณ์ ธนเกียรติกุล ที่มาและความสำคัญ การพัฒนาการศึกษาในยุค 4.0 เน้นพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ที่สร้างองค์ความรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง Active Learning
และตามทฤษฎี Learning by Doing ของจอห์น ดิวอี้ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เน้นการเรียนรู้แบบฝึก และถอดประสบการณ์ Problem Based Learning
การทำกระถางปูนเปลือย เป็นการฝึกทักษะอาชีพให้กับนักเรียน และส่งเสริมให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน ซึ่งมุ่งพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้มีความรู้ด้านทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะวิชาชีพ ผู้เรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง สามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข กระบวนการดำเนินงาน
ทำอย่างใดต่อเอาไปทำอย่างได้ มันกระถางคือชิ้นงานแต่ความรู้คือการทำปูนเนาะดังนั้นเมื่อเธอมีความรู้ในการทำปูน บอกว่าเธอจะเอาไปทำอย่างก็สามารถทำได้ ถามว่า
ได้นำกระบวนการ STEAM Design Process ซึ่งเป็นทักษะกระบวนการ 5 ขั้น มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยมีขั้นที่ 1 Ask ขั้นตั้งคำถาม ขั้นที่ 2 Imagine การสร้างจินตนาการ ขั้นที่ 3 Plan ขั้นวางแผน ขั้นที่ 4 Create การปฏิบัติตามขั้นตอนที่วางไว้ และ 5 Reflect and Redesign คิดสะท้อนออกแบบใหม่ ผลการดำเนินงาน นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจในกระบวนการ และขั้นตอนการทำงาน รวมถึงสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดได้ดี ผลการดำเนินงาน นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจในกระบวนการ และขั้นตอนการทำงาน รวมถึงสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดได้ดี จุดเด่น งานกระถางปูนเปลือย เป็น Best Practice ของโรงเรียน ซึ่งได้เผยแพร่สู่ชุมชนในงานประจำปีของโรงเรียน ลำแต๊แต๊ของกิ๋นบ้านเฮา นอกจากนี้ยังมีหน่วยงาน กสศ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้เข้ามาเยี่ยมชมผลงานในโรงเรียน ทำให้ผลงานกระถางปูนเปลือยเป็นที่รู้จักกว้างขวางยิ่งขึ้น แนวทางการต่อยอดและพัฒนาการดำเนินงาน ทางโรงเรียนมีนโยบายส่งเสริมการขายผลิตภัณฑ์ของนักเรียนออกสู่ท้องตลาด โดยวิธีการสร้างเพจขายออนไลน์ พัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์กระถางปูนเปลือยให้มีรูปแบบใหม่ๆ ยิ่งขึ้น